ครับวันนี้ไปที่แมนยูนะครับ บอลเข้า 7 วันติดแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่ม 911 Sport Club
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite me.
สวัสดีครับคอบอลนักลงทุนทุกท่านครับ พบกับผมอีกแล้วครับกับเกียร์ ฟอเวิร์ดนะครับมากันในช่องทางของ เกียร์ ฟอเวิร์ด VP กันนะครับสำหรับใครครับที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องทางของผมนะครับก็รบกวนกดติดตามช่องทางของ เกียร์ ฟอเวิร์ด VIP ไว้ด้วยแล้วกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับเผื่อเวลาที่ผมขึ้นไลฟ์หรือว่าเวลาที่ผมทำคลิปนะครับจะได้ขึ้นแจ้งเตือนในช่องทางของท่านครับรับรองครับว่าจะมีแนวทางการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆให้กับเพื่อนๆหน้าช่องได้ฟินกันทุกวันอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาคัดกันให้ 3 คู่กันอีกเหมือนเดิมแล้วกันครับสำหรับช่องทางหน้าช่องของผมนะครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มไปวิเคราะห์กันนะครับขอฝากไว้หน่อยแล้วกันใครที่สนใจนะครับที่จะเข้ากลุ่ม VIP กับผมนะครับหรือเข้ามาเอาแนวทางทัศนฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องเรานะฮะบอกเลยครับว่าในกลุ่มนั้นฟินจัดมากกว่าอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่านะครับในกลุ่มเราเนี่ยนะครับเรามีทั้งแนวทางของผมนะครับและก็ยังมีกูรูชื่อดังชั้นนำระดับประเทศอีกมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับท่านเข้ามาในกลุ่มผมเนี่ยนะครับรับรองครับว่าจัดหนักและ VIP แน่นอนครับอ่ะนะครับเรามาเริ่มกันที่แนวทางฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันดีกว่านะครับโดยคู่แรกครับวันนี้ขอไปที่ศึกเจลีกก่อนเลยดีกว่านะครับเป็นทางด้านของนาโกย่าแกมปัสเอทนะครับวันนี้จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาบิเด็กนิงาตะนะครับสำหรับคู่นี้ครับทางด้านของนาโกย่านะผลงาน 5 เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับต้องบอกว่าพวกเขาเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นเองครับจริงๆแล้วช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยนะครับทำได้ดีแต่ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าเหมือนฟอร์มของนาโกย่านั้นดูค่อนข้างจะ drop ลงไปเยอะนะครับส่วนทางด้านของอาบิเร็กนิงาตะครับสลับกันเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วอาบิเร็กเนี่ยฟอร์มไม่ดีตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลแล้วตอนนี้อยู่อันดับ 14 ของตารางครับแต่หลังๆมานะครับผลงานใน 5 เกมหลังสุดครับต้องบอกว่าดูดีขึ้นผิดหูผิดตาเลยครับเพราะว่าเก็บชัยชนะไปได้ถึง 3 นัดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับการที่มาแบบนี้เนี่ยครับผมว่าค่อนข้างจะสวนทางกันเนาะคราวนี้เรามาดูในเรื่องของความพร้อมกันบ้างดีกว่านะครับวันนี้นาโกย่าแกมปัสนะครับพวกเขาจะขาดเซนเตอร์แบ็กตัวหลักนะครับอย่างยูอิชิมารุยาม่านะครับที่บาดเจ็บอยู่นะครับ ส่วนทางด้านของอาบิเด็กนิกาตะนะครับพวกเขาจะขาดแบ็คขวาตัวสำคัญนะครับอย่างนาโอโตะอาราอินะครับที่ติดโทษแบนอยู่ตอนนี้นะครับส่วนกระแสต่างประเทศและก็แน่นอนครับสื่อต่างประเทศนะครับยกให้กับทางด้านของทีมอย่างนาโกย่าแกมปัสเอทนะครับเหนือกว่าอยู่ 0.75 ครับซึ่งก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นเรทที่ค่อนข้างจะแรงไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทีมอย่างนาโกย่าแกมปัสเอทนั้นพวกเขาไม่ค่อยได้เปิดเรทแรงขนาดนี้นะครับและที่สำคัญครับกระแสเนี่ยครับดูค่อนข้างจะเทไปทางด้านของทีมเยือนด้วยนะครับอย่างอาบิเด็กนิกาตะนะครับผมมองว่าเกมแบบนี้เนี่ยนะครับดูแล้วเนี่ยนะครับเผลอๆแล้วเนี่ยก่อนเริ่มเกมเนี่ยครับโอกาสที่จะปรับ drop ลงมาอีกน่าจะมีนะครับและก็คิดว่าเรทแบบนี้ไม่ใช่เรทที่ถนัดของนาโกย่าแกมปัสครับเพราะฉะนั้นคู่นี้อยากให้เลือกเชียร์ครับวัดใจไปที่ทางด้านของทีมอย่างอาบิเด็กนิงาตะทีมเยือนครับผมมองว่าวันนี้นะครับอาบิเด็กนิงาตะจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ส่วนคู่ต่อไปครับคู่ที่2ครับวันนี้ขอไปกันที่คู่ดึกกันบ้างดีกว่าครับ ตี 1:30นะครับเป็นทางด้านของบุนเดสลีกาเยอรมันดิวิชั่น2นะครับเป็นทางด้านของทีมอย่างชาลเก้04ครับที่ตกชั้นลงมาครับวันนี้จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไกเซอร์สลาวเทิร์นนะครับที่อยู่ในลีกนี้อยู่แล้วนะครับในฤดูกาลนี้ครับต้องบอกว่าชาลเก้ตกชั้นลงมาครับผลงานในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาครับ5เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะได้เพียงแค่2นัดเท่านั้นนะครับ เกมล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปแพ้กับฮัมบูร์กมาแบบเหลือเชื่อเลยครับ5-3ครับเกมนั้นเนี่ยนะครับทางด้านของชาลเก้นั้นสู้ได้ดีครับแต่ว่าโดนใบแดงนะครับก็ถือว่ารูปเกมเนี่ยพอดูได้นะครับและเกมในบ้านของชาลเก้เนี่ยถือว่าไว้ใจได้นะแต่ว่าเกมที่แล้วเนี่ยนะเป็นเกมเยือนเนาะส่วนทางด้านของไกเซอร์สลาวเทิร์นกันบ้างดีกว่าครับผลงานใน5เกมหลังสุดครับต้องบอกว่าพวกเขาเก็บชัยชนะได้แค่2นัดเท่านั้นเองครับแถมในเกมลีกนัดแรกเนี่ยนะครับพวกเขาเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อซังพอลีไป2-1ครับต้องบอกว่าดูดีมีทรงอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับไกเซอร์นะครับคู่นี้ครับจริงๆแล้วทางด้านของชาลเก้นั้นเปิดมาดูค่อนข้างแรงพอสมควรเลยครับที่1ช่วงตัวเลยทีเดียวนะครับและก็ต้องบอกว่ากระแสเนี่ยนะครับค่อนข้างจะให้ไปทางด้านไกเซอร์ด้วยนะครับแต่ผมมองว่ากระแสเนี่ยนะครับดูค่อนข้างจะเททางด้านไกเซอร์เยอะไปหน่อยนะครับและแถมการเปิดของพวกเขาเนี่ยนะครับดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลอยู่แล้วครับเพราะว่าจริงๆแล้วชาลเก้นั้นพวกเขาฟอร์มไม่ได้ดีขนาดนั้นครับแต่การเปิดมา1ช่วงตัวแบบนี้ผมมองว่าน่าจะมีลุ้นกว่าครับถึงแม้ว่าจะมีการปรับ drop ลงมาก็ตามครับแต่คู่นี้ยังน่าเลือกเชียร์นะครับไปทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างชาลเก้04ครับมองว่าเกมในบ้านของชาลเก้นั้นมีโอกาสแน่นอนนะครับ ส่วนคู่ต่อไปครับคู่สุดท้ายนะครับวันนี้ขอไปกันที่ศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องกันบ้างดีกว่าครับนัดสุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้จะต้องมาพบเจอกับทีมอย่างลองส์นะครับจากฝรั่งเศสนะครับโดยสำหรับคู่นี้ครับจริงๆแล้วผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลที่ผ่านมานั้นพวกเขาอยู่ใกล้เคียงกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วลองเองเนี่ยนะครับพวกเขาก็อยู่อันดับ2ของตารางเลยในฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นรองแชมป์เลยส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็ถือว่าเป็นทีมอันดับ3ของพรีเมียร์ลีกนะครับดูแล้วโอ้โหคู่นี้สูสีแน่นอนนะครับเรามาดูผลงานกันก่อนดีกว่านะครับทางด้านของแมนยูนะครับผลงานเกมอุ่นเครื่องไม่ดีเอาซะเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วช่วงต้นๆเนี่ยอาจจะดีนะแต่หลังๆมานะครับแมนยูเนี่ยนะครับแพ้3เกมติดเข้าไปแล้วครับในเกมอุ่นเครื่องนะครับและนัดล่าสุดนะครับไปแพ้ทางด้านของดอร์ทมุนด์มานะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้เรอัลมาดริดมานะครับต้องบอกว่าเจอแต่ของแข็งๆเนาะส่วนทางด้านของทีมอย่างลองกันบ้างดีกว่านะครับผลงานเกมอุ่นเครื่องนะครับพวกเขาไม่แพ้ใคร6เกมติดเลยทีเดียวนะครับนัดล่าสุดพวกเขาเสมอกับโตริโน่นะครับส่วนทางด้านความพร้อมของแมนยูวันนี้นะครับต้องบอกว่าแมนยูนั้นน่าจะขนผู้เล่นชุดหลักลงเต็มสูบอย่างแน่นอนนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับเกมอุ่นเครื่องเนี่ยผ่านมาจนถึงนัดนี้เป็นนัดสุดท้ายแล้วครับการทดสอบความฟิตเนี่ยนะครับผมว่ามันผ่านพ้นไปแล้วแหละนะครับวันนี้เนี่ยนะครับแมนยูจำเป็นต้องลองแผนแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นนัดสุดท้ายแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมมองว่าผู้เล่นหลักๆเนี่ยนะครับขนลงครบแน่นอนในวันนี้นะครับส่วนวันนี้นะครับทางด้านลองก็เช่นกันนะครับผมว่าก็ถือว่าอยู่ในนัดท้ายๆแล้วครับจำเป็นต้องขนผู้เล่นชุดหลักลงเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรามองจากศักยภาพของตัวผู้เล่นนะครับยังไงซะเนี่ยนะครับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นน่าจะดูดีกว่านะครับและวันนี้นะครับทางด้านของอังเดโอนาน่านะครับที่เพิ่งคว้าตัวมาจากอินเตอร์มิลานนะครับมีโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยครับวันนี้ครับกระแสนะครับต้องบอกว่ายกให้แมนยูนะครับเหนือกว่าอยู่ 0.75 นะครับและที่สำคัญนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับก่อนเกมเนี่ยผมว่าโอกาสที่จะเทไปทางแมนยูมากกว่าเดิมน่าจะมีครับเพราะว่ากระแสน้ำตอนนี้ไหลไปทางด้านของแมนยูพอสมควรเลยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเลือกเชียร์ได้นะครับไปทางฝั่งของทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมมองว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะชนะได้อย่างน้อยๆ1เมล็ดนะครับรอลุ้นเมล็ดที่2ฟินกันเต็มๆได้เลยนะครับก็สำหรับ3คู่หน้าช่องนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคู่แรกครับให้มองไปทางด้านของทีมอย่างอาร์บิเร็กนิงาตะนะครับและคู่ที่2ครับมองที่ชาลเก้04นะครับและคู่สุดท้ายครับไปกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องทางนี้ของผมนะครับก็รบกวนกดติดตามช่องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยครับเพื่อเวลาที่ผมทำคลิปนะครับจะได้ขึ้นแจ้งเตือนในช่องทางของทุกท่านนะครับรับรองครับว่าจะมีแนวทางในนี้เน้นครับให้ทุกวันอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้แนวทางเน้นมากกว่าหน้าช่องนะครับบอกเลยครับว่าในกลุ่มจัดหนักแน่นอนนะครับบอกเลยเมื่อวานนี้ก็เพิ่งจัดหนักกันไป3คู่4คู่เน้นๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากเข้ากลุ่มนะครับไปที่ทางเข้าหน้าช่องได้เลยครับหรือว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ครับผมเกียร์ ฟอเวิร์ดนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
When I'm desperate.